วันนี้จะมาดูกันว่าเด็กนักเรียนปวส1เรียนอะไรกันบ้างครับ
นักศึกษา SA ระดับปวส1ในเทอมที่ 1 จะได้เรียนวิชาดังต่อไปนี้ วิชางานเครื่องล่างและส่งกำลังยานยนต์ วิชางานเครื่องล่างและส่งกำลังยานยนต์นักศึกษาจะได้ศึกษาเกี่ยวกับระบบต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับระบบเครื่องล่างรถยนต์และการขับเคลื่อน โดยวิชานี้ครอบคลุมถึงการทำงาน การบำรุงรักษา และการแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับระบบเครื่องล่าง และระบบส่งกำลังของรถยนต์ วิชางานเกียร์อัตโนมัติ วิชางานเกียร์อัตโนมัตินักศึกษาจะได้ศึกษาเกี่ยวกับการทำงาน และการบำรุงรักษาเกียร์อัตโนมัติในยานยนต์ ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยให้การขับขี่สะดวกและราบรื่นมากขึ้น โดยไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ด้วยตัวเอง เนื้อหาที่สำคัญในวิชานี้รวมถึงหลักการทำงาน ส่วนประกอบต่างๆ และการวิเคราะห์ปัญหาเกี่ยวกับเกียร์อัตโนมัติ วิชาเขียนแบบชิ้นส่วนเครื่องยนต์ด้วยคอมพิวเตอร์ วิชาเขียนแบบชิ้นส่วนเครื่องยนต์ด้วยคอมพิวเตอร์นักศึกษาจะได้ศึกษาเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม SolidWorks การสร้างแบบจำลอง 2 มิติของชิ้นส่วนเครื่องยนต์ แบบจำลอง 3 มิติที่สมจริงของชิ้นส่วนเครื่องยนต์